ป่าไม้ในประเทศไทยแบ่งออกเป็นสองชนิด คือ ประเภทที่หนึ่ง ป่าดงดิบหรือป่าไม่ผลัดใบ เป็นระบบนิเวศของป่าไม้ชนิดที่ประกอบด้วยพันธุ์ไม้ชนิดไม่ผลัดใบ คือมีใบเขียวตลอดเวลา แบ่งออกเป็นสี่ชนิด คือ หนึ่ง ป่าดิบเมืองร้อน เป็นป่าที่อยู่ในเขตมรสุมพัดผ่านเกือบตลอดปี มีปริมาณน้ำฝนมาก สอง ป่าสน ป่าชนิดนี้ถือเอาลักษณะโครงสร้างของสังคมเป็นหลักในการจำแนกโดยเฉพาะองค์ประกอบของชนิดพันธุ์ไม้ในสังคม อาจเป็นสนสองใบหรือสนสามใบ สาม ป่าพรุหรือป่าบึง พบตามที่ราบลุ่มมีน้ำขังอยู่เสมอ และตามริมฝั่งทะเลที่มีโคลนเลนทั่วๆไป สี่ ป่าชายหาด ประเภทที่สอง ป่าผลัดใบ ป่าชนิดนี้มีระดับความสูง 50-800 เมตร เหนือระดับน้ำทะเล แบ่งออกเป็นสามประเภทคือ หนึ่ง ป่าเบญจพรรณ สอง ป่าแดง ป่าแพะหรือป่าเต็งรัง สาม ป่าหญ้า